ใหญ่รบหลู่ลุ่มลาม หมิ่นองค์ตรงรามนารี
เฮ้ย นี่พระเอกเหรอเนี่ย
ทำไม
มึงเป็นพระเอกเหรอเนี่ย
เป็นพระเอก
กูมาครั้งนี้กูงงไปหมดแล้วเนี่ย
ทำไม
ก็มึงอยู่นู่นมึงเป็นกองอะ
มันก็ต้องเปลี่ยน character กันบ้างสิน้องแชมป์
โอ้โห มึงเป็นพระเอกปุ๊บมึงหล่อมากเลยว่ะไอ้ชน กูชอบ มันหล่อเลยมันเหมือนนักขับรถอะพี่ทองเจือ จริง
โอ้ย
เอาร้องต่อเลย
เอาซะกูไปไม่เป็นเลย พี่กุ้ง
ลืมไปแล้วลืมก่อนไปแล้ว
ฉันในเจ้าปั้ม
ว่ายังไงพี่ชาย
คิดยำยีหนิงน้องบัดสี สูญสิ้น
ปากดียังนะ
ทำไม
อย่ามายัดเยือมาคิดหวดใหญ่ มาตบหน้าเลิกชัย ราเชน
ทำไม
อย่ามาอวดดีให้พี่คิดตัวเด่น เดี๋ยวจะ กระเด็นนอนดิน
เป็นไงบ้างพระน้องท่าน มีกี่คนฟักมาให้หมด ใครอยากร้องร้องมาให้หมด
กูบอกให้หยุด
เฮ้ยมึงจงหยุด ต้องฟังคำพูดกูนี้ ไอ้คนพาลสันดานไม่ดีเดี๋ยวกลายเป็นผีให้สิ้น
ไอ้ตัวนี้ทำให้ตกใจเลย
ร้องน่ากลัวว่ะ
กูนะ โอ้เพราะจังเลย
กูยังไม่ได้ร้องไอ้บ้า
นึกว่าร้องแล้ว
หยุดอย่าขยับเดี๋ยวกูสับขยี้ จะกลายเป็นผีแพ้พ่าย เฮ้ยมึงนี้ จะแน่แค่ไหน เดี๋ยวมึงต้องพ่ายโหผี เราหมายประชันกับท่านสายชนพระเอกหน้ายนตัวใหญ่
ว่าไงชัชวาล
เหมือนพีทองเจือขอเปิดใจมาคิดเทไทยต้องสิ้น
ถ้าคิดมาซา เดี๋ยวเราจะสับในชีพมึงดับจมดิน
พระน้องท่านสุริยนต์
อะไร
เหตุไฉนไงเล่า คิดชอบเรวดีคู่มั่นของพี่
ไม่ชอบเหมือนกัน รู้เลยนะ ไอ้สนธยากูสุริยนต์ กูไม่เคยนับถือเป็นพี่ของกู
แต่พี่ ถ้ามาดแม้นว่าเจ้าไม่เคยนับถือเป็นพี่แล้วก็ พวกทหารสามตัวที่ติดตัวมา
ทำไม
ไม่ต้องถึงมือพี่หรอกเพราะยังไงซะ สู้ พี่ก็ไม่มีวันชนะอยู่แล้ว ถ้าหากว่า เป็นเช่นนั้นแล้วก็ เจ้ากับพี่ บคนละเล่ม วันนี้พี่จะสั่งสอนเจ้าให้หลาบจำ
เข้ามา
เสด็จพี่ ระวังด้วยนะเพคะ
ไป เอ้าไอ้น้องไป
พ่อ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
ฉากนี้พบกับพระเอกน้องบอยพิษณุและมาพร้อมด้วยน้องครีมอาสยามครับท่าน
ชี้หน้า ว่าตวาด ว่าตวาด
สุริยนต์
ไอ้ชาติไพ่ ชลอยลือชลอยลือมึงทำได้เออเออ
สุริยนต์เป็นอะไรลูก ทำไมหน้าแหกอย่างนี้ล่ะลูก
หน้าแตกเลยแม่
ลูกพ่อ
ลูกพ่อ
พบกับน้องครีมอาสยามรับบทบาทเป็นมายารัศมีครับท่าน คืนนี้ให้เกียรติมาร่วมด้วยช่วยกันทำการแสดง
ใครทำลูก ไอ้อ้วนนี่ใช่ไหม เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ
เออน้องชายใจดำน้องคิดไหลปั๊มเลวด
ไม่จีริงไม่ใช่เสด็จพ่อ
นี้ไม่ได้ เจ้าดูแลไม่แช่เชือนเตือนน้องชายน้องกับพี่ให้มีภัย ไม่นำพาไม่ได้ฟันหน้าของน้องชาย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัว
ใจเย็นๆสุริยนต์สนธยาเจ้าบังอาจฟันหน้าน้องไอ้บัดซบ
เสด็จพ่อ
เดี๋ยวสักครู่ครับพระเอกยิบเก๋เอธงชัย หรือพระเอกหุ่นละหงบุญส่งธงชัยครับท่าน
นิสัยเจ้ามันอันธพาล
เดี๋ยวแม่รับรางวัลก่อน เสด็จพ่อ
สุริยนต์
ส่วนพระองค์ให้เสด็จพ่อ
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
เสด็จพ่อเสด็จพ่อพี่ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ถ้าหากว่าเสด็จพ่อมาไม่ทันแล้วก็ เสด็จพี่สนธยา ต้องฟันหน้าเก่าฉันอีกแผลหนึ่งแน่เลยพี่ค่ะ
จริงเหรอลูกจริงเหรอลูกตายแล้ว
เป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่
ว่าไงจ๊ะมัน
ผมฉันไม่ยอมนะเพคะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวพี่จะจัดการให้อย่างแน่นอน
โอ้ยจะให้ใจเย็นได้ยังไง ลูกของฉันหน้าแหกก็ขนาดเนี้ยฮะหมอจะรักเย็บหรือเปล่าก็ไม่รู้ใจของฉันใจเย็น
ฟ้องเยอะๆได้เลย
พระเจ้าค่ะฟังเก้ากระหม่อมฉันก่อนพระเจ้าค่ะ
ฟังเหรอ
ฟังก่อนพระเจ้าค่ะ
ฟังเหรอ
อันที่จริงแล้วพระน้องท่าน ไล่ปั้มเรวดีมา แต่หม่อมฉันผู้เป็นพี่
ตายแล้ว
ว่ากล่าวตักเตือนพระน้องท่าน แต่พระน้องท่านไม่ฟัง หมายที่เอาชีวิตเก้ากระหม่อมฉัน หม่อมฉันผู้เป็นพี่ ก็ต้องป้องกันตัวเป็นธรรมดา
ป้องกันตัวเหรอฮะ
แต่หม่อมฉันสาบานได้ บาดแผลบนใบหน้า หม่อมฉันไม่ได้เป็นคนทำพระเจ้าค่ะถ้าเสด็จแม่ไม่เชื่อ ถามพระน้องท่านดูเถิดพระเจ้าค่ะ
ใครเป็นคนทำลูก
เสด็จพ่อพี่ค่ะเสด็จแม่ฟังเก้าฉันเสด็จพี่ตัวยังเป็นคนทำไม่ค่ะ
เห็นไหมเด็กคะ แล้วเราก็เห็นอยู่ สถานที่ตรงนี มีแค่สุริยนต์กับสนธยาเท่านั้น ถ้าหากว่าสนธยาไม่ทำแล้วใครจะทำ
ใช่พี่ค่ะ ใจเย็นๆเดี๋ยวเรื่องนี้พี่จะจัดการให้ไม่ต้องห่วง
ตามความต้องหม่อมฉันก่อนพระเจ้าค่ะ
เลยสอง
สนธยา
เจ้าค่ะเสด็จพ่อ
พ่อ
ใจเย็นๆลูกเดี๋ยวแม่จัดการให้
จะไม่ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่สิ่งที่พ่อเห็น นั่นก็คือแผลบนใบหน้าของน้อง ฟังเอาไว้สนธยา ในเมื่อเจ้าเป็นลูกของพ่อ เป็นถึงเชื้อหงเหมราช แต่มีนิสัยอันธพาล พ่อ
เลือดไหลซับ
จะใช้อำนาจของความเป็นพ่อ
อย่าเรื่องเลยพี่ค่ะ
ลงโทษเจ้า ฟังพ่อให้ดี
ไม่นะพระเจ้าค่ะ
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เรา ขอกักบริเวณเจ้าสนธยา
ช้าก่อน
ฉากนี้พบกับพระเอกยิปเก๋เอธงชัยหรือพระเอกบุญส่งธงชัยครับท่าน
ทำอะไร
รับบทบาทเป็น ผู้สำเร็จราชการ
ดู
ตัวยุ่งมาอีกแล้วตัวยุ่ง
ธรรมโลกาครับท่าน เป็นพี่ชายของธรรมาทิต
เดี๋ยวให้จัดการให้หมดทั้งหมดจะไม่ยอมนะคะ
เดี๋ยวพบกับดาวร้าย
ช่วยผมฉันด้วยนะพระเจ้าค่ะเจ้าลุง
นพรัตน์ลูกบางหลวง
เขาว่าหลงเมีย มันเป็นข้อกาเม
พูดอะไรอ่ะฮะพูดอะไร
ใครว่าหลง
พูดอะไร
ไม่ได้หลงผมไม่ได้หลงเลย
ฮะพระเอกธงชัยพูดอะไรวันนี้อุตส่าห์ให้เกียรตินะวันนี้งานไหว้ครูพระเอกน้องหยอดน้องครีมอาสยามอุตส่าห์ให้เกียรตินะนี่มานั่งหลังเวทีคนแรกเลยหันซ้ายหันขวาวันนี้ไม่รู้จะไหว้ใครโอ้พอเอกธงชัยโล่งเลย
ว้าว
นี่ให้เกียรติว่าแก่ที่สุดในโรงนะเนี่ยฮะ
เป็นไง
ลองพ่อแก่เลย
ช่วยผมฉันด้วย
เขาว่าหลงเมีย ผิดข้อกาเม
ทำไม
มโนเน บอกนาม เจ้ามาหลงแยมอาสยาม
ครีมครีม
ครีมกับแยมคล้ายๆกันแหละ
ครีม
ขอสักวันหนึ่งเถอะ
พูดดีๆนะ
อยู่โรงพี่เอเนี่ยไม่ได้
เขามายุ่มยามยัวเยีย หลงหอยนางลม มาจมรัก ไม่รู้จักพัก จากเพีย
โอ้โห มันจะเพลียได้ยังไง นานๆทีได้เจอนางเอก
โอ้โหมันบอกมันจะเพลียได้ยังไง
อย่างหม่อมฉันยังไม่เพลียหรอก
ใจเย็น เราเป็นหลานกันมานานแล้ว
หม่อมฉันชงให้ดีใส่คอฟฟี่เมทเต็มที่
ได้ฟังวาจา สาธก
สุดจะหยิบยก บรรยาย ว่าคนที่ด่า คือพี่ชาย ผมนี้แทบง่ายหน้าเสีย
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
มาพูดถึง
คุณเสียสมใจมาจากระนอง
เรื่องหอย
พูดไปเลย
เจ้าของฟาร์มผีเสื้อ
เมียผมใช่ย่อย
บอกไปเลยว่าขนาดเท่าไหนพูดไปเลย คนแถวนี้เขาเชื่อ พูดไปเลย
ไม่น่าประนามตัวเองเลยว่าขนาดแค่ไหนตัวแค่นี้
นี่ ทำไม
เห็นตัวแค่นี้เถอะพี่
เห็นแค่นี้นี่เล็กอย่างนี้ไอ้นั่นเบลอนะจะบอกให้
อะไร
ไม่เป็นไรนะแม่
ใจ
ใจใหญ่ มาพูดถึงเรื่องหอย เมียผมใช่ย่อยเป็นต่อ ใช่ว่าผม จะชี้กอ ตัวผมนี่คอไก่เกลี่ย เรื่องหอยขอเมาแม่มันไม่เน่าไม่เสีย
ไม่เน่าเมียแช่ห้องฟิตเต็มที่
เรื่องหอยขอเมาแม่มันไม่เน่าไม่เหม็นเพราะว่า
ฉีดฟอร์มาลีนอย่างดี
มันเป็น หอยเมีย
เรื่องหอยไม่เน่าไม่เหม็นครับเพราะเป็นของเมียใครก็ชอบครับ
ฟอร์มาลีนวันละเข็มเหม็นให้มันรู้ไปสิ
ใครว่าหอยกูเหม็น
เพราะกวงเทีย
อ้อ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 เออ
สรุปแล้วจังหวัดอะไรเนี่ย
ผมแย่งเสียง
แล้วรางวัลพระเจ้าค่ะ
นึกว่าเล่นกับแสวง
ขอบคุณพี่สาวเลย
อาจารย์เดชมาด้วยเหรอพร้อมด้วยแสวง
เอารับตังค์ให้เรียบร้อย
ขอบคุณครับท่านที่มีรางวัลใจให้กับพระเอกบุญส่งธงชัยหรือพระเอกกิ๊บเก๋เอธงชัยครับท่าน
บ อกแม่เขาด้วยว่าน้องครีมอาสยามงานไม่ค่อยมี
ว่ามา
ถ้ามีรางวัลข้างเคียงขอด้วยนะคะ
แม่สู้เขา
เพราะกลัว จะแย่แม่มายัง ต้องกัน ฆ่ากันทุกที ก็เพราะลูกชาย บ่งชี้ ถึงแม้ศักดิ์ศรี ต้องเสี่ยง เป็นเมียลับ ต้องนำรังเมื่อเห็น ชัง ต้องเชียง ส่วนพี่ เรื่องนี้ต้องจัดการให้บอกพี่นะ เดี๋ยวพี่จัดการให้กลัว
น้องพี น้องพี่กำลังทำอะไร
เสด็จพี่ เสด็จพี่ก็ดูสิพระเจ้าค่ะ ว่าไอ้หลานชาย สุดรักสุดห่วงของเสด็จพี่ ทำอะไรกับลูกของเก้ากระหม่อม
หน้ามันแหกเหรอ
แตก ดู ใบหน้าหล่อเหลาติดพ่อต้องมาเสียโฉม
ขอได้ชอบพระเจ้าลุง
บอกลุงมาสิ
อันที่จริงแล้ว พระน้องท่านสุริยนต์ ไล่ปั้มเรวดีมา
ไล่ป้ามา
แต่หม่อมฉันผู้เป็นพี่ เข้าไปตักเตือนพระน้องท่าน แต่พระน้องท่านไม่ฟังความ หมายจะเอาชีวิตเก้ากระหม่อมฉัน หม่อมฉันผู้เป็นพี่ หม่อมฉันก็จึงเข้าไปตักเตือน
ข้าเชื่อ
แต่พระน้องท่านไม่ฟัง
ลงเชื่อเองไงหลานเอ้ย เพราะวันนี้เองไม่ได้เล่นเป็นโกงเองเล่นเป็นพระเอก ยังไงลุงก็เชื่อเอง เฮ้ย มันเป็นยังไงกันเนี่ย หลบไปน้องแยม
ทำไม
เจ้าก็รู้อยู่ ว่าเรื่องมันเป็นมายังไง ตัดสินความให้ถูกต้องหน่อย ไม่ว่าไอ้สีราชบุตร ไม่ว่าไอ้สีตองอ่อน ไม่ว่าไอ้สีแม่ไม้ หรือได้สีขวาน่ะ
สีฟ้า ดู
เจ้าพี่ พูดดีๆนะเพคะ ตัดสินดีๆ
เอา เดี๋ยวไม่ต้องไปห่วง เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
มึงอยู่กันดีๆนะ อย่าไปรวมตัวกันให้อาย ถ้ามึงรวมตัวกันเมื่อไหร่นะกูเจอมึงที่แกนมึงเจ็บ
ไอ้แก๊งเมื่อกี้หรือเปล่า เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ
คงไปไม่ได้แล้วคืนนี้
เกล้ากระหม่อม ขอถามอะไรเสด็จพี่สักคำหนึ่ง
ว่ามา
ณแผ่นดินแห่งนี้ ใครกันพระเจ้าค่ะ ที่เป็นองค์พระมหากษัตริย์ปกครอง
จะพูดเช่นนี้ ก็เจ้าเป็นผู้ปกครอง เสด็จพี่เป็นแค่พี่ของเจ้าหรือเจ้าจะเปรียบพี่เป็นหัวหลักหัวโตกันน่ะ
เสด็จพี่พระเจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อม ก็มีความรัก และเคารพเสด็จพี่ เปรียบเสมือนพ่อ แต่ในเมื่อเสด็จพี่เองก็รู้ดี ว่าณแผ่นดินแห่งนี้ เกล้ากระหม่อมเอง ผู้เป็นกษัตริย์ มีอำนาจ มีสิทธิ์เด็ดขาดในการที่จะชี้เป็นชี้ตาย ของคนในเมืองนี้ เสด็จพี่ ในเมื่อเสด็จพี่รู้ดีแล้ว ไม่ต้องมาตัดสินแทนเกล้ากระหม่อม เสด็จพี่เจ้าค่ะ เกล้ากระหม่อมพูดถึงขนาดนี้แล้ว เสด็จพี่น่าจะเข้าใจ ว่าในเมืองนี้ เกล้ากระหม่อม มีอำนาจสูงสุด และผู้ที่เป็นเจ้าบ้าน จะขอพูดอะไรกับเสด็จพี่ไว้สักคำหนึ่ง ว่าภายในเมืองนี้ คนหน้าหนา อยู่ได้ แต่ถ้าคนหน้าบางอยู่ไม่ได้พ่อเจ้าค่ะ ไปเถิดมายารัศมี
น้องชายเอ่ยมาเช่นนี้ คนพี่ทำเช่นไรครับท่าน
จ้า ก็เพราะความรัก เราถึงลงนรก ไม่น่า จะยก บัลลังก์ ถ้ายกให้ไป ธงชัยผิดหวัง เห็นแล้วต้องนั่ง ใจเสีย บอกหลานชาย สายชน อย่าสับสน จงสดใส ลุงไม่ อยู่ด้วยลุงก็ช่วยได้ถึงลุงไม่อยู่ด้วยก็ช่วยได้ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล จะมาไกลเกลี่ย
จะขอเชื่อคำลำไข่ ดูแลสักไหว ตาหวาน รอปีตุลา กลับมาพบหลาน
เจ้าไม่ต้องกลัว
จะมีวันนั้น ไหมเนี่ย
อยู่ไว้ไม่นอนน้องเธออยู่นี่ หัวใจเต้นที สะท้อน กลัวนั่งเววา จะเรื่องสักคนละเอียด
ถ้าหากว่าหลานสนใจ ลุงอยู่โรงพยาบาลใหม่ อยุธยา จะเข้าเฟซบุ๊กธงชัย ก็ไม่ว่า
ได้เจ้าค่ะท่านลุง
ไม่ต้องบอกหน้าตาให้เสีย ลุงไปก่อน แล้วจะย้อนกลับ ไม่ลาลับ เลยลาน เจ้าอย่าได้ทุกข์ จงสุขสำราญ รออีกไม่นาน นะเนี่ย
วันนี้จากกรุงรอท่านลุงย้อนกลับ เพื่อมา กระชับ ช่วยเคลียร์
เจ้าไม่ต้องกลัว
จะลง
คิดดีทำดีเจ้าก็อยู่ได้ เขตปราสาทราชฐานมันคือเขตของเจ้าลุงจะอยู่ดูแลเจ้าอยู่ใกล้ๆขอให้เจ้ามีความสุข และมีความเชื่อมั่นในตัวเอง
ลองตัวด้วยนะพี่เจ้าค่ะ